สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้เรามาพบชุด Alphard Alpine Hires ครับ กับพระเอกของเราครับ แวม Alpine PDP E800 ครับ100 วัตต์8 Channel ครับ มาพร้อม processor ในตัวครับ และหน้าจอ Android Fiber ครับ แรม6 ROM 128 ครับ มาพร้อมกับ sub ซ่อนในหลุมใหญ่ Bostwick ครับ ลึกสุดใจครับ ระบบเสียงแบบ fiber optic ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับแล้วพระเอกของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ Power Alpine PDP E800 ครับ100 วัตต์8 Channel ครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติด sub หลุมยางอะไหล่ของเราครับ sub หลุมยางอะไหล่ของ Bostwick ครับ sub ใหญ่ขนาด 11 นิ้วครับ ลึกสุดใจครับเมื่อปิดเข้าไปก็ในงานสภาพเดิมๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
Chump. Like you trying to get stuck in the air. Like you trying to get stuck in the air.
ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับ Android Fiber ในรถ Toyota Alphard คันนี้ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรม6 ROM 128 ครับ เล่นผ่าน Toslink ครับ ใช้คอมในการปรับจูนเสียงครับ ผ่านช่องสัญญาณ fiber optic ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงชุดนี้กันเลยครับ ระบบเสียงแบบ High Res Audio ครับ
Ladies and gentlemen, my friend Kenny G.
โอ้โห ไซส์กังวานครับ หน้าจอแบบ QLED ครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันนะครับสักครู่เดียว โอเคครับ มาชมการใช้งานแบบออฟไลน์กันบ้างครับ ไฟเพลงแฟนหนังครับ ท่านสามารถโหลด USB หรือฮาร์ดดิสก์นะครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ภาพชัดแจ๋วครับ ก็คือหนูหนังครับ และยังมีระบบ PIP ครับ นี่ครับ เป็นการแบ่ง2หน้าต่างในจอเดียวครับ Picture in Picture ครับ Google Map ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ